สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 2 กันยายน 65 นะคะ คำเตือนจากทางช่องนะไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 นะคะ 40 41 42 45 47 48 70 71 74 75 78 79 นะ 3 ตัวก็ 579 175 648 874 4554 4884 7557 7887 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 0 0 กับ 4 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 0 9 4 0 4 2 4 4 4 6 4 8 4 9 0 8 2 2 8 4 2 4 0 4 0 8 0 4 4 0 0 2 2 0 0 8 8 0 8 4 4 8 8 2 2 8 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาเราเฉพาะกิจขึ้นมาด้วยเด้อเรา VIP นะเราสามัคคี เราเฉพาะกิจ เมื่อคืนรู้สึกว่าเราสามัคคีจะมาเข้าเรา VIP 3 ตัวตรงๆเด้อ350นะ เราเป็นคนทำสูตรเด้อ มันเลขมันจะมาเป็นแบบนี้เราถึงบอกให้ซื้อแบบนี้นะ ก็จับทั้ง5แนวทางเราพัฒนาเราสามัคคีเราเฉพาะกิจเรา VIP เราสามัคคี VIP เลขตรงกันก็จดเลขต่างกันก็เพิ่มแล้วก็ซื้อนะคะ ไม่ต้องรูดให้เสียตังค์ดอก สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ